สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่องตาตาสตอรี่นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเพลงเรื่องเมื่อวานนะครับของ OG-NIC นะครับถ้าพูดชื่อศิลปินผิดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับเพลงนี้หลักๆเลยก็จะมีอยู่4คอร์ดนะครับคอร์ดแรกก็จะเป็นคอร์ด F major 7นะครับคอร์ด F major 7 จับ3สายนะครับสาย2สาย3สาย4นะครับ คอร์ดที่2ก็จะเป็นคอร์ด E major 7นะครับก็จะจับสายที่3สายที่5ช่องที่2แล้วก็นิ้วก้อยอยู่ สายที่2ช่องที่3นะครับอันนี้คือ E major 7นะครับส่วนนิ้วนางเราก็ปล่อยนะครับ ต่อไปคอร์ดที่3ก็คือคอร์ด A minor นะครับ A minor นะครับแล้วก็คอร์ด G นะครับ นะครับก็จะมีอยู่4คอร์ดนี้นะครับทีนี้ intro ก็จะเล่นนะครับประโยคแรกนะครับก็จะเล่น ดีดลงไป1 2 3แล้วก็ นะครับจะส่งเข้าคอร์ดต่อไปด้วยโน้ตนะครับเรกับโดนะครับสาย2ช่องที่3นะ แล้วก็เข้าคอร์ด E7 นะครับ นะครับก็จะเล่นอย่างนี้ 1 2 3นะครับ ส่งเข้าคอร์ด E7 ด้วย ส่งเข้าคอร์ด A minor ด้วย 2 3เข้าคอร์ด G ง่ายๆนะครับ ช้าๆอีกรอบหนึ่งนะครับ คอร์ด F 2 3แล้วก็สาย2 E7 2 3แล้วก็เข้า A minor 2 3แล้วก็เข้าคอร์ด G นะครับคอร์ด G นะครับผมจะจับ นิ้วนางกับนิ้วก้อยอยู่สายที่2กับสายที่1ด้วยนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าใครมี pick ก็สามารถเล่นใช้ pick เล่นได้เลยนะครับก็ดีดลง F major 2 3 2 3 2 3นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ intro ก็จะเล่น2รอบนะครับอาจจะไม่ได้เป๊ะตามเพลงนะครับก็ ผมก็ทำการพลิกแพลงมาทำให้มันง่ายขึ้นนะครับส่วนคอร์ดในเพลงนะครับก็จะมีอยู่4คอร์ดแบบ intro เลยแล้วก็ดีดนะครับก็ strum คอร์ดธรรมดา ลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลงและลง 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 ลงขึ้นขึ้นขึ้นลง แบบนี้ไปทั้งเพลงนะครับ ทีนี้ผมจะเล่นตั้งแต่ intro มานะครับ ตั้งแต่ intro นะครับ 2 3 2 3 2 3 2 3 4 2 3 2 3 2 3 2 3ท่อนร้องครับ ขึ้นขึ้นขึ้นลงและลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลงและลง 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 ลงขึ้นขึ้นขึ้นลง นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะจบด้วยคอร์ด C คอร์ด F นะครับ เพลงก็จะประมาณนี้ นะครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับผม